สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำชุดสื่อกิจกรรมฉลาดรู้ดิจิทัล หนังสือกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ด้าน Digital Literacy หรือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารอย่างปลอดภัย ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเรื่องหลักในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และเป็นทักษะที่จำเป็นที่ควรส่งเสริมให้กับผู้เรียนในยุคนี้ค่ะ โดยหนังสือกิจกรรมฉลาดรู้ดิจิทัล จะแบ่งออกเป็นสองระดับชั้น คือระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งในแต่ละระดับเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก เล่มค่ะ โดยจะเป็นหนังสือกิจกรรมทั้งหมด สาม เล่ม และคู่มือครูอีก สาม เล่มค่ะ ซึ่งเราจะให้เด็กเรียนรู้ผ่าน สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ครอบคลุมการใช้งานเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน ได้แก่ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เข้าใจสิทธิฉัน เคารพสิทธิเธอ สอนเรื่อง สิทธิและความรับผิดชอบ และแนวทางปฏิบัติในยุคดิจิทัล หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง รู้รอดปลอดภัยในยุคดิจิทัล สอนเรื่องความปลอดภัยในยุคดิจิทัล หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม รู้เท่าเราทันยุคดิจิทัล สอนเรื่องการรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศ และหน่วยสุดท้าย หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ รู้จัดการบริหารกายใจ สอนเรื่องสุขภาพดียุคดิจิทัลค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกิจกรรมภายในเล่มกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการยกตัวอย่างในเล่มระดับประถมศึกษานะคะ โดยหัวข้อที่จะยกตัวอย่างคือหัวข้อการซื้อของออนไลน์ให้ปลอดภัย โดยจะเป็นการยกตัวอย่างสถานการณ์ในโลกออนไลน์ ที่ผู้เรียนสามารถพบเจอได้ และตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกซื้อสินค้าออนไลน์ เป็นการฝึกให้ผู้เรียนได้วิเคราะห์สถานการณ์ และเรียนรู้วิธีป้องกันการถูกหลอกขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งพบเจอบ่อยในยุคปัจจุบันค่ะ สำหรับตัวอย่างในเล่มมัธยมนะคะ จะเป็นสถานการณ์ที่ใกล้ตัวกับผู้เรียน เพราะว่าเป็นช่วงวัยที่ผู้เรียนส่วนใหญ่มีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเอง ทำให้พบเจอกับสถานการณ์การหลอกลวงทางออนไลน์ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงผ่านทาง ไลน์ โซเชียล หรือว่า เอส เอ็ม เอส โดยที่ผู้เรียนจะได้วิเคราะห์สถานการณ์ และเรียนรู้วิธีรับมือเมื่อเจอกับสถานการณ์หลอกลวงต่างๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่ากิจกรรมภายในหนังสือจะเป็นการยกตัวอย่างสถานการณ์ หรือถอดบทเรียนจากเรื่องราวใกล้ตัวเด็ก ที่สามารถพบเจอได้ในชีวิตจริง โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์ แสดงความคิดเห็นในระหว่างที่ลงมือทำกิจกรรมค่ะ ชุดกิจกรรมฉลาดรู้ดิจิทัล สอนเพื่อให้รู้และอยู่ได้ในสังคมแห่งโลกอนาคต เตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนได้มีความรู้ ทักษะ เจตคติ ก่อให้เกิดสมรรถนะในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมแห่งโลกปัจจุบันและโลกอนาคตค่ะ